ณ ตึกสำนักงานสูง10 ชั้นใจกลางเมือง หนึ่งในตึกที่ดูธรรมดาเมื่อมองจากภายนอก แต่ภายในกลับซ่อนความลึกลับที่ไม่มีใครพูดถึง ทุกคนรู้ดีว่าสำนักงานนี้มีอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติ แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนที่คนส่วนใหญ่เลิกงานแล้ว น้ำหวาน พนักงานสาววัย 20 ปลายๆ ที่เพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ ถูกมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องส่งพรุ่งนี้ ทำให้เธอต้องอยู่ทำงานดึกในคืนนั้น ไฟทั้งชั้นถูกปิดเกือบหมด เหลือเพียงแสงสลัวจากโคมไฟโต๊ะทำงาน ที่ส่องลงมาบนเอกสารกองโต เธอนั่งทำงานอย่างตั้งใจพลางมองนาฬิกาเป็นระยะเพื่อ บอกตัวเองว่าอีกไม่นานงานก็จะเสร็จแล้ว เวลาผ่านไปเกือบตีสอง น้ำหวานเริ่มรู้สึกหนักหัวและล้าตามาก เธอจึงตัดสินใจเดินไปชงกาแฟที่ห้องครัวเล็กๆตรงมุมชั้น ระหว่างที่เธอเดินผ่านทางเดินแคบที่มืดสลัว น้ำหวานสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติในกระจกที่อยู่ข้างทาง สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกเกรียวคือภาพเงาคนอีก คนที่ยืนอยู่ด้านหลังเธอ ไม่ใช่ใครที่เธอคุ้นเคย น้ำหวานหันกลับไปทันที แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เพียงแค่ความเงียบที่ล้อมรอบตัวเธออีกครั้ง ใจเธอเต้นแรงและปากแห้งผาก เธอกลับไปนั่งที่โต๊ะทำงาน หวังว่าจะเป็นเพียงความเหนื่อยล้าที่ทำให้เธอคิดไปเอง แต่ในขณะที่เธอนั่งลง เสียงเท้าเบาๆก็ดังก้องไปทั่วทั้งชั้น เสียงนั้นมาจากปลายสุดของทางเดิน เธอกลั้นหายใจและเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นค่อยๆเข้ามาใกล้ขึ้น เธอคว้ากระเป๋าหวังจะออกจากสำนักงานนี้ให้เร็วที่สุด แต่เมื่อเดินไปถึงลิฟต์เธอก็ต้องชะงัก เพราะลิฟต์ไม่ได้ทำงานสัญญาณไฟที่ปุ่มกดกระพริบแปลกๆ และมีเสียงแหลมต่ำดังออกมาจากช่องลิฟต์เหมือนมีคนขุดเหล็ก น้ำหวานถอยออกมาก้าวหนึ่ง หัวใจเธอเต้นรัวด้วยความกลัว เธอไม่มีทางเลือกนอกจากวิ่งไปที่บันไดหนีไฟ ทันทีที่เธอผลักประตูบันไดออกไป เธอก็รู้สึกถึงลมเย็นแปลกๆที่พัดขึ้นมาจากด้านล่าง บันไดนั้นเงียบจนเธอได้ยินเสียงหายใจของตัวเอง ในขณะที่เธอเริ่มลงบันไดทีละขั้น เธอรู้สึกได้ว่ามีใครบางคนตามอยู่ข้างหลัง แต่เธอไม่กล้าหันกลับไปมอง เมื่อเธอมาถึงชั้นล่างสุด เธอกลั้นใจผลักประตูบันไดหนีไฟออก ทันทีที่เธอออกไปจากตึก เธอหันกลับไปมองแวบหนึ่ง และสิ่งที่เห็นคือเงาร่างของหญิงสาวลอยมองเธออยู่ตรงบันได ใบหน้าของเธอซีดเผือดดวงตาดำสนิท น้ำหวานรีบหันกลับและวิ่งไปให้ไกลจากตึกนั้น ใจเธอเต้นระรัวและตัวสั่นไปหมด แม้เธอจะรอดออกมาได้ แต่เธอก็รู้ดีว่าคืนนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เธอจะเจอกับสิ่งนั้น